โอ้โยโย่สวัสดีครับอะไรนะครับนะวันนี้นะแมวหมื่น GAMER มาเล่นเกม Dynasty Hero เหมือนเดิมนะวันนี้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ 571 นะเหมือนเดิมเลยตรงนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยคือมาตรงนี้นะกิจกรรมนี่เลยบารมีสราลมบารมีสราลมตรงนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมตัวฮั่นมาดูตรงนี้เลยขอดูซิเนี่ยครับสิ่งที่เพิ่มมาล่าสุดก็คือเตียวเลี้ยวอินซีพงาดโอ้โหตัวนี้บอกเลยตัวฮั่นตัวนี้ผมลองดูแล้วรู้สึกว่า เนี่ยมันเป็นตัวโจมตีนะเขาเขียนว่าเป็นสายโจมตีปรากฏว่ามันน่าสนใจมากแต่ว่ามันน่าสนใจยังไงเดี๋ยวลองมาดูพลังกันดี ก็มาดูตรงนี้โจมตีธรรมดาสร้าง damage กายภาพ 60% แก่ศัตรูเป็นแนวตรงเหรออันนี้สร้างน้อยนะแต่ว่าเป็นแนวตรงก็ไม่แย่นะ มาดูที่ skill สร้าง damage กายภาพ 140% แก่ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงไอ้ดูตรงใกล้เคียงเนี่ยมันไม่แน่ใจว่ะมันเหมือนเป็นแบบตีเป็นแบบ ตัวเลขบวกป่ะเป็นเครื่องหมายบวกป่ะ ถ้าอย่างนี้ก็น่าสนใจอยู่นะทั้งแนวทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะแต่ทีนี้เนี่ยมาดูตรงนี้เราข้ามมาดูตรงนี้ครับขวานคู่ฝ่าพายุตรงนี้เขาบอกว่าเมื่อเริ่มต้น turn กลุ่มตนเองจะเข้าสู่สถานะน่าเกรงขามน่าเกรงขามเนี่ยคือหลังจากไล่ skill ผู้ที่ถูกโจมตีจะได้รับเอฟเฟกต์ชนะเหนือชั้นจะเกิดขึ้นทั้งหมด1รอบอ่ะไอตรงนี้เรายังไม่รู้ว่าคืออะไรใช่ไหมแต่ว่ามาอ่านต่อ เมื่ออยู่ในสถานะเกรงขามแล้วเนี่ยหลังจากที่ไล่ skill จะทำ damage และเพิ่มเอฟเฟกต์ชนะเหนือชั้นมาชนะเหนือชั้นเนี่ยเขาบอกว่าแต่ละชั้นจะขโมยพลังโจมตีของเป้าหมายปัจจุบัน 10% ทับซ้อนสูงสุดได้3 ชั้นนั่นต่อเนื่อง1 turn นั่นก็คือดูดซับ damage ได้ถึง 30% เลยสูงสุด ไม่เคยเห็นตัวที่มันแบบดูดซับดูด damage ของฝั่งศัตรูอ่ะ อันนี้มันก็น่าสนใจนะเพราะว่าพอดูด damage แล้ว damage เราก็น่าจะเพิ่มขึ้นไปแล้วตัว damage ของเขาก็น่าจะลดลงนะ ไอ้นี่มันน่าสนใจจริงๆแต่ว่ามาลองดูที่บวกหนึ่งซิขณะที่อยู่ในสถานะน่าเกรงขามหลังจากโจมตีจะกระตุ้นเอฟเฟกต์ดูดซับนี่ไงดูดซับตรงเนี้ยหลังจากโจมตีแต่ละขั้นแต่ละครั้งเหรอดูดซับ HP เท่ากับ 80% ของพลังโจมตีเป้าหมายเหรออันนี้มันโกงไปหรือเปล่าเนี่ย 80% ของพลังโจมตีเป้าหมายเลยเหรอ แปลกแฮะ มันดูเหมือนโกงมากเลยแล้วก็เนี่ยครับทุกครั้งที่เป้าหมายที่มีชนะเหนือชั้น1ขั้น1ขั้น เอฟเฟกต์นี้จะเพิ่มขึ้น 80% ไอ้ตรงนี้มันก็เพิ่มพลังโจมตีขึ้นได้นะ โอเคอันไหนมาดูขั้นที่2ดีกว่าในสถานะน่าเกรงขามหลังจากได้รับ damage โดยตรงจะดูดซับโทสะของผู้โจมตีปัจจุบันเพิ่มเติมอีก 30% เหรอนี่มันดูดโทสะเพิ่มขึ้นด้วยเหรอ โอ้โห ดูดโทสะด้วย ดูดทั้งพลังโจมตีดูดทั้งโทสะแฮะ แล้วมีอะไรอีกเนี่ยสร้าง damage ทางอ้อมขึ้นมาอีกนะโอ้โหอะไรเนี่ยมันที่บวก3เลยทุกครั้งที่ขุนพลอื่นจากค่ายเดียวกันที่อยู่ในสถานะชนะเหนือชั้นโจมตีนั้นเตียวเลี้ยวอินทรีพังงามีโอกาสลงมือเพิ่มอีกหนึ่งครั้งเอ๊ะลงมือเพิ่มหนึ่งครั้งเหรอคือมันเหมือนแบบสวนว่า สวนก็ได้ด้วย คือขุนพล อื่นค่ายเดียวกันเหรอเพราะนั้นเนี่ยโหเวลาเล่นค่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาเจออะไรอย่างนี้นี่รู้สึกว่าจะสวนได้ด้วย โอ้โหน่าสนใจมากถ้าอย่างนั้นเนี่ย ต้องมาลองดูกันเลยแต่ว่าเห็นไหมตอนเนี้ยผมดองไอ้ตรงนี้ไว้เยอะมากเห็นไหมเสกม้วงตังชิงตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าถ้าผมกดซื้อนะจะเป็นไงขอดูซิ โอ้โหทะลุบอกเลยทะลุแต่ว่าเรายังไม่รีบกดนะเดี๋ยวเอาไว้ค่อยรีวิวจริงๆทีหลังนะเดี๋ยว ถ้าต้องการกดจริงๆนี่เข้ามาดูตรงนี้ครับเดี๋ยวลืมประวัติตรงนี้นะเข้ามากดตรงนี้ได้ด้วยนะเนี่ยได้ผู้กันมาฟรีๆ1อันนะแล้วก็อย่าลืมนี่เข้ามากดแต่ละรอบนะแต่ละรอบก็เหมือนเดิมทุกๆ2ชั่วโมงถ้าดูจากปฏิทินแล้วเห็นไหมมันเป็นทุกๆ2ชั่วโมง ก็อย่าลืมมากดดูนะดูเหมือนเดิมอันดับเนี่ยถ้าเอาที่ดีเนี่ยสายเติมน้อยสายเติมไม่มากเนี่ยก็ติดอันดับ1ใน200พอหรือใน300ค่อยๆเก็บอย่างนี้ก็ได้นะ เพื่อนๆก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันก็จะได้เองนะครับ ต้องเป็นอย่างนี้นะมาคือมันอันนึงมันได้10แต้มไงก็เพื่อนก็ลองดูว่ากด2ทีอาจจะได้ก็ได้หรือกด3ทีก็อาจจะติดอันดับนะเพื่อนๆก็ลองดูนะครับ ทุกๆ2ชั่วโมงมาดูแต่ว่า คลิปนี้จริงๆผมจะมาลองตรงนี้ครับดวลยุทธใต้หล้าตรงนี้เหมือนเดิมนะเตียวเลี้ยวอินทรีพังงาดมาดูว่า แต่ละก๊กมันทำอะไรบ้างหลังถ้าเป็นก๊กฮั่นหลังจากที่ศัตรูเป้าหมายชนะเหนือขั้นโจมตีลงมือเตียวเลี้ยวนี่มีโอกาสเพิ่ม skill ที่ไม่ใช่ทักษะหนึ่งครั้งเหรอ ลงมือเหรอ อันนี้มันแบบว่ามันสวนว่ะ มันสามารถสวนได้เลยอ่ะ อันนี้ก็ดีนะฮั่น แต่ว่ามาดูต่อนี่ครับถ้าเป็นบุยทุกครั้งที่เพิ่มเอฟเฟกต์ชนะเหนือขั้น1 up 1อันเนี่ยจะฟื้นฟูโทสะตนเองเพิ่มอีก1แต้มเหรอโอเคเนี่ยเพิ่มโทสะอีกแล้วหลังจาก ถ้าเป็นของโจ๊กหลังจากตนเองลงมือ damage โดยตรงจะเพิ่มขึ้น 9% ทับซ้อนได้ต่อเนื่อง1 turn กลุ่มเหรอ1 turn กลุ่มขึ้น 9% เหรอถ้าตีไม่หยุดนี่คือแบบ10รอบก็ 90% เลยนะแต่ว่าอ่ะมา ถ้าเป็นง้อล่ะเมื่อโจมตีเป้าหมายเผาไหม้หากเป้าหมายมีติดเอฟเฟกต์ชนะเหนือขั้น damage ที่โจมตีใส่เป้าหมายจะเพิ่มขึ้นอีก 36% ถ้าง้อนี้ตอนนี้ก็ใส่นี่ได้นะกลมองไฟนะก็จะทำให้ มองเห็นติดเผาไหม้ขึ้นมาได้ด้วยนะแถม combo กับเสี่ยวเกี้ยวได้ด้วยนี่ก็น่าสนใจมาดูกลุ่มก๊กเมื่ออยู่ในสถานะชนะเหนือขั้นจะลดโทสะเพิ่มอีก1แต้มอ่ะ ส่วนก๊กจิ้นเมื่อโจมตีเป้าหมายที่เป็นโกลาหลเกาะกระดูกเย้ยหยันหรือว่าเหนื่อยทุกครั้งทุกๆใน1สถานะจะเพิ่ม damage ทางอ้อม 40% ไอ้ตรงเนี้ย ถ้าบอกเลยว่าติด4อันนี่ 4 4 16 160% เลยเหรอ อย่างเยอะเลยเนี่ย มา เพราะนั้นผมเนี่ยเล็งจิ้นไว้เลยนะ แต่ว่ามาลองเล่นให้ดูเลยมา สักทีหนึ่งแล้วกัน damage ขั้นสูงบอกเลยว่ามีจื่อสร้าง สื่อจิ้งถงหยวนเหรอ สนมโช ผมบอกเลยว่า ผมก็ต้องเอาบุญเอ่งละกัน เพราะว่ามาขนาดนี้แล้วครับ damage ขั้นสูง มาอยู่รอดทั่วไป อยู่รอดทั่วไปมีแฮด้วยเหรอ เอาตามเขาดีไหม ก็น่าสนใจนะ มีแฮด้วย เดี๋ยวขอดูซิ โอ้ ต้องเอาแฮแล้วล่ะ เอาตามเขาเลย มา แฮหัวตุ้น เรียบร้อย เสือขาวขุนพลบุยขั้นสูงเหรอ จือสร้างหวังยี่กวนรอ โอ้โห ตัวดีทั้งนั้น โจโฉก็ดีเนี่ย ผมอยากได้ อยากได้โทสะว่ะ โทสะเยอะๆก็ดีนะ จือสร้าง แต่จือสร้างนี่ตัวโกงมากเลย แต่ผม ชอบเล่นอะไรแปลกๆ เอาโจโฉมาเลยครับ โอ้ ดีมาก แล้วก็ขุนพลตรงนี้ ขุนพลจิ้น ต้องลองจิ้นดูอ่ะ เพราะว่า ไม่รู้แล้วล่ะ มีโจโฉ มีตรงนี้ เอาแฮมาเปิดก่อนเลยครับ อยู่แถวหลังอย่างนี้เหรอ โจโฉอย่างนี้ดีไหม มา ขุนพลตรงนี้เหรอ ฮั่นละกัน ฮั่นดีไหมวะ ขอดูหน่อย โจ๊กก๊ก โจ๊กง้อ กลุ่มก๊ก กลุ่มก๊กแล้วกัน มาเนี่ยครับ ตามสูตรเลยครับ ตัวนี้มีกลุ่มก๊กด้วย นี่ครับ ลดโทสะลิโป้แน่นอน เอามา ตีอย่างนี้ ตีโดนเต็มๆ ตีเครื่องหมายบวก เราต้องอยู่ตรงนี้ครับ ตีเครื่องหมายบวก อ่ะ มาอยู่ตรงนี้เลยจัดไป รับรองโดนเต็มๆ มาครับ มาปึ้ง มาโดนแถวหลังไม่เป็นไรมา เราก็ตีบวกเหมือนกัน โอ้โห ลิโป้ โอ้โห มาโหดแท้ๆ โหดมาก แต่ว่าโจโฉมาแล้วครับ 1 มาแล้วตีแถวบวกโดน3ตัวเรียบร้อยแล้วก็ โอ้โห บุญเอ๋งต่อเลย หายไปเลยว่ะ บูหายไปเลย แจ่มมาก เอาแล้วผมเจอคอมโบดีๆแล้วขุนพลบุยขั้นสูงมาอีกแล้วเหรอ จือสร้างสุมาอี้ซุนฮกนะ แต่ว่าครั้งนี้ผมขอดูตรงนี้ละกัน ถุงต่างโต๊ะ ถุงลูกไล่โจมตีอย่างนั้นเหรอ ถุงอย่างนี้ก็ต้องถุงท้อ โอ้ ถุงดีๆทั้งนั้น แต่ผมต้องเอาถุงต่างโต๊ะละกัน เพราะว่ามัน ถึกๆขึ้นนะ มา นี่แหละ นี่ อย่างนี้ละกัน มาขอลองดูซิปึ้งมาแฮมาแล้วครับ โอ้มีนี่ด้วยอุ้ยเราไม่มีโจโฉว่าไม่มีถุงโจโฉซวยแล้วเราติดโล่เนี่ยครับตีติดโล่ไม่มีถุงโจโฉซวยแล้วแล้วเป็นไงครับนี่ครับแพ้ไปเลยไม่เป็นไรเพราะว่าเราเห็นแล้วเราไม่มีเราตีติดโล่อยู่นะเราไม่มีถุงโจโฉเราเห็นแล้วดีไหมหรือเป็นวุยดีไหม วุยก็ได้อุ้ย มา จริงๆน่าเปลี่ยนเป็นจกนะเพราะว่าถุงหยวนเล่นเยอะอยู่อุ้ยโอ้ตีแรงจัดๆแต่ว่าเราก็ตีหายเหมือนกันตอนนี้ถุงหยวนเหลือถุงหยวนตัวเดียวอุ้ยถุงหยวน โอ้ อะไรครับเนี่ย โอ้โห มาขอเราสวนหน่อยเถอะ ถงหยวนด้วยถงหยวนเป็นตัวที่น่ากลัวมากๆกรึบโอ้เหลือตัวเดียวแล้วเนี่ย จะสู้ไหวไหมเนี่ย แต่ถงหยวนไม่ยอมตายสักทีดูดิ เพื่อนๆถงหยวนไม่ยอมตาย แต่ว่ามา ต่อ นั่นแหละโดนสะท้อนตายไปเลยตายไป ตอนนี้เหลือแฮก็ยังอยู่แต่ว่าเราก็นี่ครับโอเคอู้ชนะได้เฉยมาอู้ ดีจริงๆควบคุมขั้นสูงไปรับไทสูจู้ทรงธรรมอย่างนั้นเหรอ ผมจะไป นี่ได้ยังไงจะไม่เลือกเขาได้ยังไง มีทั้งถงหยวนด้วยอย่างนั้นเหรอ ของดีๆทั้งนั้น ผมรู้สึกว่า ขอดูมัจฉาเวจีสิ นี้ก็ดีแล้วก็ถุงแพ้ขั้นสูงผมบอกเลยว่าถุงนี้ โหดๆทั้งนั้นซึ่งผมต้องการเนี่ยผมรู้สึกว่าถุงหยวนก็น่าจะดีนะ ถุงหยวนตรงนี้ตำนานเตียนอุยเหรอไม่ใช่ถุงกุนอูมาผมเอากุนอูมาเลยผมอยากได้โทสะเยอะๆแล้วก็จับกระบวนทัพสักหน่อยเพราะว่าไทสูจู้มาแล้วเนี่ย ผมบอกเลยว่า เป็นก๊กอะไรดีอ่ะก็ต้องนี่ครับจิ้นไปเลยครับบอกเลยว่าจิ้นอย่างเยอะ เข้าขากันมากเราต้องเปิดด้วยตัวนี้ เอาแฮมาอยู่ข้างหน้าด้วยอ่ะตรงนี้ก็น่าจะดีสุดๆผมบอกเลยว่าน่าจะ work มากๆเปิดด้วยไทสูจู้ไปเลยครับ มาแล้ว มาแล้วครับโอ้โหมีตัวลงมี6ตัวเลยมี5ตัวเหรอแต่ว่าไทสูจู้ปึ้งเรามาถึงจอกก่อนแล้วก็บุญเอ๋งเข้ามาต่อเลยแล้วไทสูจู้เข้ามาครั้งที่2ต่อเลยรับรองนะครับมีเล่จูอย่างนี้ไทสูจู้ก็ชอบเลย ชอบเลยครับแล้วก็มาตีเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าไม่เป็นไรเราก็สวนเหมือนกันทำไมติดหลบหลีกครับเนี่ยแล้วก็บุญเอ๋งมาต่อเลยทันที แต่ว่าเลือดเรานี่ก็โอ้โหอยู่ไม่สุขเหลือเกิน เลือดโอ้โห เลือดเราไม่ใช่ย่อยๆมาไล่โจมตีไทสูจู้ต่อแล้วก็บุญเอ๋งมาแล้ว ตอนนี้เราเลือดน้อยกันโคตรโคตรเลย ตอนนี้ บุญเอ๋ง โอ้โหมีฮิวด้วยโอ้2ฮิวเลยเหรอสวยแล้วครับผม มี2ฮิวเลย ตอนนี้เรา เตียวเลี้ยวเราใกล้จะตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราขาดตัวฮิวนี่เอง เฮ้ยหาตัวฮิวมาเพิ่มแล้ว ลืมไปแล้วก็โอ้โหตีจนมาไล่โจมตีทีเยอะๆขนาดนี้เริ่มมาแล้วครับแล้วก็บุญเองมาเก็บไปแล้วหายไป4ตัวเลยมาชุบได้ตัวหนึ่งเป็นตัวของเสี่ยวเกี้ยวแต่ว่าโอเค ถึงแม้เราก็เอาตัวหลักของเขาหายไปแล้วเหลือถงหยวนแค่ตัวเดียวแล้วก็โดนสะท้อนผมรับรองว่าโดนสะท้อนเจ็บแน่นอนครับแล้วก็บุญเองมาแล้วครับผมมาตีมาสวนกลับมาก็โดนสะท้อนนะปึ้งมาแล้วก็ โจโฉตีอย่างแรงเลยแล้วก็บุญเอ๋งตีต่อหายไปเลยนี่แหละครับสิ่งที่ต้องการมาแล้วครับมาแล้ว damage ทั่วไปเหมือนเดิมตัวนี้มีสุมาอี้เตียนอุยตอนนี้ผมอยากได้ตัวฮิวมากๆเลยปรากฏว่า ไม่มีฮิวก็ไม่เอาแต่มาดูป้ายตรงนี้เราอยากได้ถุงโจโฉเพราะว่าเอามาแก้เสี่ยวเกี้ยวเลยเมื่อกี้เลยนะมาตอนนี้เราก็มีครบแล้ว โจโฉมาว่าอย่างนี้แล้วกันแฮ อย่างนี้จะดีไหมวะ อุ้ยแต่ว่าเลือกไปแล้วด้วยอ่ะ มาแล้วครับปึ้งมา ให้สูจู้ มาตีมาเลย โอเค โหตีแรงเหลือเกินถงหยวน ถงหยวนจะตีแรงอะไรขนาดนี้ มาไทสุจู้มาต่อครับต่อ มาตี2ทีเรียบร้อย2ทีเรียบร้อยมา บุญเอ๋งมาแล้ว มาบุญเอ๋งมารอบ2บอกเลยว่าบุญเอ๋งของเรานี่เป็นตัวชูโรงเลยแล้วก็โอ้โหกุนอูลืมไปลืมเห็นเขาเอากุนอูมาได้ไงเนี่ยโอ้โหมาไทสูจู้เราก็ไม่หวั่นแล้วก็ซัดกุนอูหายไปแล้วแล้วก็นี่ครับไทสูจู้บอกเลยคอมโบอย่างนี้ แน่นอนไทสูจู้บุญเอ๋งเป็นของที่อยู่คู่กันคู่บ้านคู่เมืองแล้วก็ ถงหยวนมาแล้วตีไปเถอะตีไปเลยตีไปก็โดนสะท้อนแล้วก็เราก็ตี นี่ครับไม่ยอมตายสักทีนะไม่ยอมตายเหรอไม่ยอมตายก็ต้องเอ้ยติดมิดซะงั้น ได้โล่ซะงั้นโอ้โหโกงความตายซะได้แล้วเราโดนไปแล้วครับไทสูจู้ด้องไปแล้วโอ้โหซวยแล้ว เนี่ยครับความโกงของถงหยวนนี่มันโกงจริงๆโกงอะไรขนาดนี้ แล้วก็มีรี่จูเหรอแต่ว่าเราก็สู้ไม่ถอยเหลือเกิน สู้ไม่ถอย มาต่อโอ้โห รู้สึกว่าจะแพ้เหรอเนี่ย โอ้โหโดนถงหยวนแพ้ซะงั้นมา มาผมรู้แล้วเดี๋ยวถ้าเจอถงหยวนเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นไอตัวนี้เลยจกโก๊กเลยนะครับ มา โอเคไม่เจอถงหยวนแล้วครับแต่ว่าจกทั้งนั้นเลยเหรอตัวจกทั้งนั้นเราเปลี่ยนเป็นโจ๊กครับบอกเลยว่าก๊ก จกนี่เพราะว่าถ้าค่ายเดียวกันเนี่ยมันสวนได้นะสวนได้อุ้ยจูกันเหลียงอยู่ข้างหลังเหรอ เดี๋ยวนะอุ้ยโอ้เปลี่ยนไม่ทันแล้วข้างหลังเต็มเลยแต่ว่าไม่เป็นไรมาขอดูสักหน่อยมาไทสูจู้มาแล้วครับ มาตีมาเลย โอ้โหทีมจกก๊กเลยเนี่ยฟูจกเอ้าติดมึนด้วยติดมึนแต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่าบุญเอ๋งเรา นี่มาแล้วไทสูจู้มารอบที่2รอบที่3โอ้โหมาแล้วแล้วบุญเอ๋งมาต่อเลยครับรอบที่4นี่แหละที่ชอบมากๆแล้วบุญเอ๋งก็เก็บไปแล้วหายไปแล้วจูกัดเหลียงนะมาเลยติดบัฟเหรอเตียวเสียดนี่ตายไปแล้วเตียวเลี้ยวแล้วก็บุญเอ๋งเก็บหมดโอ้โหสุดๆจัดจริงๆเนี่ยแหละความโหดของเราขุนพลขั้นสูงเหรอขุนพลอะไรครับ ตอนนี้มีถงหยวนเลยเหรอเดี๋ยวก็เอาถงหยวนซะเลยนี่ถงหยวนนี่ของอย่างดีเลยแต่ขอดูในนี้สิถุงเต่าดูดดาวด้วย โอ้ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อได้รับโล่โทสะ ได้รับโล่ดูดซับ damage โอ้ เมื่อตายท่านฝ่ายพันธมิตรไปรับได้รับโล่มาตาหนึ่งขั้น ก็ดีทั้งนั้นเลยแต่กิเลนตรงนี้มา หรือผมเอาขุนพลอันนี้ดีวะ มันมีจือสร้างหวังเย่กุนยอโจกุดเกอร์ถงหยวนอย่างนั้นเหรอถงหยวนโอ้มีตรงนี้ด้วยนี่ว่าโอ้โหบอกเลยตัวจิ้น เว่ยเจี้ยงั้นเหรอโอ้โห ผมนี่ยังชอบเลยเว่ยเจี้ยเนี่ย ลี่จูต้องเอามาแล้วผมต้องการตัวฮิวด่วนๆโอเคมามีลี่จูมาขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากเลยครับ มาแล้วก็มาปกป้องคุ้มครองก็คันแน่นหนาอุยซีอย่างนั้นเหรอ ถุงต่างโต๊ะ ไม่ได้มีอะไรก็เอาเต่าทลายฟ้าไปดีไหมมา บวกฮิวได้อยู่มา มีตัวฮิวแล้วขอบคุณสวรรค์ บุญเอ๋งอยู่ท้ายสุดดีไหมนะไม่รู้แหละแต่เอาไว้ท้ายแล้วล่ะมาแล้วครับบอกเลยมาไทยสู่จู้เปิดก่อนแล้วก็บุญเอ๋งตามเหมือนเดิมเลยแต่ว่ามีจกกกใช่ไหมได้มาครับรอเตียวเลี้ยวเรานะเตียวเลี้ยวเราตอนนี้เรามีลี่จูด้วยลี่จูบอกเลยมาบุญเอ๋งมาแล้วครับ มาโอ้จูล่งก็มีแต่ว่าไทยสู่จู้เรามาต่อแล้วตัวนี้เลือดแล้วเขาลดไปเรื่อยๆแล้วก็บุญเอ๋งเขาซัดหายไปแล้ว บุญเอ๋งเราซัดหายไปแล้ว โอ้โหมาวินลู่มา ทำการซัดเหมือนกันแต่ว่าไม่อยู่ครับบุญเอ๋งของเรานี่ มา บอกเลยว่าหายเหมือนเดิมเหลือม้าวินลู่ตัวเดียวผมบอกเลยว่านี่แหละ combo ในฝันมาแล้ว combo ในฝันมา ตามเลยครับทีนี้มีมัจฉาเวจีมีขุนพลงอขั้นสูงด้วยแต่ว่าตอนนี้ขุนพลเราเต็มแล้วเราก็ต้องมาหาไอ้พวกนี้เอาแทนนะก็มีอะไรบ้างขอดูหน่อยซิเมื่อโดน damage ขุนพลท่านมันขั้นนี้มากกว่า 50% จะฟื้นฟู HP ตัวเองเหรอเอาเลยตัวนี้ของดีเหลือเกินเราอยากได้มากๆแล้วก็มาแล้วครับผม รอเลยในระหว่างนี้จัดกระบวนทัพไปด้วยจัดกระบวนทัพไปเล่นๆปรากฏว่าบุญเอ๋งอยู่ข้างหน้าก็น่าจะดีนะผมรู้สึกว่า นี่เลยบุญเอ๋ง มาอยู่ข้างหน้าไปเลยจะได้ตีไวๆแล้วก็โจ๊กเหรอนี่อยู่ข้างหน้าไปเลย จะได้ทำการโจมตีไวๆ นี่ไปเลยดีไหม สองตัวไปเลย มานี่แหละมาเหมือนเดิมเอ้ยเราลืมเปลี่ยนเราเป็นค่ายโจ๊กซะแล้วกลับเป็นค่ายโจ๊กซะแล้วแต่ไม่เป็นไรมาไทสูจู้มาแล้วทำลายก่อนแล้วก็บุญเอ๋งต่อเลยครับแล้วก็มานี่ครับบุญเอ๋งต่อ2รอบเลยเตียวเลี้ยวรอแล้วเอ้าติดตรงนี้พอดีเย้ยหยันนะแต่ไม่เป็นไรตีธรรมดาเพราะว่าสิ่งที่เราต้องการคือนี่ครับคอมโบไทสูจู้บุญเอ๋งนะเหมือนเดิมตอนนี้ปึ้งไทสูจู้มาเอ้าตีเอาหายไปเรื่อยๆนะครับเกาะเขาหายแล้วบุญเอ๋งตามมาบอกเลยว่าไทสูจู้ตามต่อนี่แหละครับคอมโบในฝันจริงๆบุญเอ๋งก็ตีไม่หยุดไทสูจู้ก็ตีต่ออะไรกันครับเนี่ยตีจนจะตายแล้วจนบุญเอ๋งเนี่ยซัดหายไป1ตัวแล้วเพราะนั้นโหเตียวเลี้ยวมาที ทำอะไรไม่ได้แล้วเจอฮิวขึ้นมานะครับมีทั้งก่อทั้งเลือดแล้วบุญเอ๋งตีต่อเลยอ่ะนี่มันโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยบุญเอ๋งเอาไม่หยุดแล้วฉุดไม่อยู่จริงๆบุญเอ๋งตีจนหายไปเลย ของดีขนาดนี้มีคุณพลบิลลิโป้ด้วยเหรอโอ้โหตัวสุดจังๆสุดจริงผมว่ามันก็ต้องเอาแล้วนะครับเพราะว่าได้ตัวมาขนาดนี้เอา ตัวออกเดี๋ยวขอดูขุนพล แพ้ขั้นสูงหน่อยเอ้าถุงปาละโมมาขนาดนี้7สังหารก็มีถุงเตียนอุยผมบอกเลยว่าเอาถุงเตียนอุยมาก่อนเลยเพราะว่า ตีแรงเหลือเกินทีนี้ลิโป้มาใช่ไหมผมก็บอกเลยว่าเอาลิโป้มาแทนเลยครับเอาแหหัวตุ้นออกไปเอานี่มาเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ้ ยังไงก็ต้องเอานะโจโฉตอนนี้เนี่ยโหผมบอกเลยว่า จิ้น ต้องเป็นโจ๊กถูกแล้วตัวนี้ก็ต้องเป็นจิ้นมา นี่ครับผมบอกเลยว่าลิโป้นี่มารอปิดท้ายอยู่เลยนะให้ลิโป้รอปิดท้ายน่าจะดีนะ อยู่ตรงนี้แล้วกัน น่าจะดีไม่ใช่น้อย จิ้นเหรอ มา เราก็เจอของแข็งนะครับเพราะเขาชนะ6นะครับล้มเหลว2เหมือนกับเราเลยนะครับมาครับมา ทีนี้เราได้เปิดก่อนมากันแล้วครับไทสูจู้มาแล้วผมบอกเลยว่ามาครับ มาที่เรียบร้อยมาครับเว่ยเจี้ยตีไม่เป็นไรอุ้ยเขาก็มีเว่ยเจี้ยเหมือนกันแล้วก็เว่ยเจี้ยตี2ทีเป็นที่เรียบร้อยมา บุญเองเขาก็มีเหรอโอ้โหบอกเลยว่าสวยแล้วครับสวยแล้วแต่ว่าไทสูจู้เราต้องทำงานแล้วครับมาบุญเองมาแล้วไทสูจู้มาไล่โจมตีต่อผมบอกเลยว่า ของเราก็ไม่แพ้กัน บุญเอ๋งไทยสูจู้มาตีต่อจนลู่จีลี่จูใกล้ตายแล้ว นั่นแหละ3ทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วตีไม่หยุดจริงๆตีไม่หยุดอะไรขนาดนั้นเอาเหลือตัวเดียวเลยโอ้อย่างชอบเลยโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย ชนะอย่างง่ายดายตอนนี้ ถุงแพอยู่รอดเอาจัดถุงแพมารัวๆเลยเพราะว่า ของดูเพิ่งเหิมนะขนาดปล่อย skill ฟื้นฟูฟื้นฟูสันรถจะอู้ครับ ที่เป้าหมายมีอย่างนั้นเหรอ ตรงนี้ล่ะแล้วอันนี้ล่ะสลับเจ้าบ้าน เฮ้ย ผมพลรักษาปล่อย skill เพิ่มเอฟเฟกต์ก่อป้องกันของ max HP ตัวเอง ตรงนี้ละกัน เพราะว่าอันอื่น ไม่ค่อยมีอะไรละมาครับมานี่ใกล้ถึงฝันแล้วชนะ7ครั้งแล้วอีก3ทีเองก็ชนะ10แล้วมาเรียบร้อยเนี่ยครับเราจะเจอคนที่ชนะ7เหมือนกันนะครับแล้วก็โอ้โหคนเขาได้เปิดก่อนว่าโอ้โหเขาได้เปิดก่อนทีนี้ก็ต้องมาลุ้นกันแล้วครับแต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นก๊กจิ้นแล้วกันตัวนี้ มาครับมาแล้ว ตอนนี้โอเคฝั่งเขาได้เปิดก่อนแล้วก็เปิดมาแล้วเรียบร้อยแต่ทีนี้มา เราก็สวนเหมือนกันว่ามาแล้วก็ไทยสุดจู้มาแล้วครับปึ้งมาแล้วครับบุญเอ๋งบอกเลยว่ามาพร้อมครับพร้อมทุกสถานการณ์มาก เป็นยังไงบุญเอ๋งตีโตเอ้าหายไปหนึ่งแล้วเรียบร้อยตัวนี้เอ้าโหติวเลี้ยวมาตีสวนทีก็หายเหมือนกันนะอย่างเก่งเลยแล้วก็บุญเอ๋งมาครับมาเป็นไรติดมึนแต่ไม่เป็นไรติดมึนเอ้า ไม่ตีต่อซะแล้วเอาหายไปแล้วเกมบั๊กอีกแล้วแต่ว่าเรากดข้ามได้ปรากฏว่าเราชนะได้เลยนะเหมือนเดิมตอนนี้ชนะไป8ครั้งแล้วมังกรเขียวทะเลนี่น่าสนใจมากแต่ขอดูป้ายยงหน่อยปรากฏว่าป้ายยงอันนี้ ตีเฟกควบคุมมันเงิน damage เพิ่มขึ้น 15% เหรอแล้วก็บ้านเลื่อนบอกเลยบ้านเลื่อนนี่ของดีอยู่แล้วนะแต่ว่าขอดูแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยตนเองสร้าง damage รักษาเพิ่มขึ้นเฮ้ยแล้วก็สมหวังหลังสหเป้าหมายจากกษัตริย์เอฟเฟกต์อ๋อโอเคมันก็ต้องเป็นบ้านเลือดอยู่แล้วครับเพราะว่าโจมตีแรงขึ้นนะแต่ขอดูเมื่อไร skill หรือโจมตีทั่วไปทำให้ตนเองสร้าง damage หรือรักษาเพิ่มขึ้นฝ่ายเราไม่มีคนพลอยู่ค่ายเดียวกันทุกๆ1คน damage หรือรักษาเพิ่มขึ้นอีกเหรอไอ้ตรงนี้ก็น่าสนใจจริงๆนะน่าสนใจมากเลยรวมใจเนี่ยเพราะว่าของผมเนี่ยฟูจิ้นเยอะมากๆนะแต่บ้าเลือดก็ ผมเอาบ้านเลือดแล้วกันอย่างน้อยบ้านเลือดนี่มัน OP จริงๆแต่ว่าพอมาดูขุนแพหน่อยว่ามีอะไรอีกปรากฏว่ามีเยอะเลย นี่ลั่นกองปลุกใจโทสะคนเองไม่ต่ำกว่าประมาณพ่วง damage ทางอ้อมขึ้นมาอีกนะ จริงๆถุงปลาละม่วงก็ดีแต่ว่า มาผมเอาอันนี้ละกันบอกเลยว่าฟูมากๆบอกเลย มาเหมือนเดิมตรงนี้นี่โห เล่นโจ๊กก๊กทั้งนั้นเลยเหมือนเดิมนะครับแล้วมีสวยจริงด้วยทีนี้เราอาจจะเปลี่ยนเป็น โจ๊กละกันตรงนี้ คอมโบบุญเองก็ยังอยู่นะมาครับมาแล้วครับไทสูจู้เราเปิดก่อนไปที่เรียบร้อยติดไฟกันทั้งบางเลยทีนี้ติดมึนไม่เป็นไรแต่ว่าของเรามาเอ้าติดมึนทำไมมึนทั้งนั้นเลยอะสวยแล้วครับ สวยแล้วอุ้ยหายไปหมดอะไรเนี่ย โอ้เหลือลี่จู โหมาแล้วโอ้โห โอ้โหแต่ว่าโชคดีนะพอซัดหายไปหมด ของเรามาแล้วครับไทสูจู้มาแล้ว โอ้ลิโป้มาก่อนโอเคลิโป้มาก่อนแล้วก็หุ้ยค่อยๆโดนทีละตัวไปเลยเนี่ยโอ้อะไรครับเนี่ย น่ากลัวจังอ่ะทำไมมาแล้วครับ โอเคมา ค่อยๆมาทีละตัวว่ะโอ้มาไทสูจู้มาแล้วครับไทสูจู้มาแล้ว ไทสูจู้มาเร็ว เร็วเดี๋ยวโดนเพื่อนตีตาย มาไทสูจู้มาปึ้งโหตีธรรมดาเหรอเนี่ย โอ้มาโจโฉ บุญเอ๋งมานั่นแหละแล้วไทสูจู้ตามต่อนั่นแหละครับ โอ้ยังสู้ไหวว่ะมาเลยครับโดนสวนขนาดนี้ชนะแล้วครับ9ที เหลืออีกทีเดียวเท่านั้นอีกทีเดียวเท่านั้นมาดูกันตอนนี้ปกป้องคุ้มครองป้องกันแน่นหนาไม่จำเป็น ปกป้องคุ้มครองทำอะไรโดนเมียเผาไหม้พิษ น้อยลงเพิ่มเกราะป้องกัน10%ตอนเริ่มต้นเหรอโอ้ดีมาก หลังตายทำ damage ทั้งอ้อมใส่ศัตรูเป้าหมายอ้าวตรงนี้ก็ต้องเอานี้เลยแหละของดีทั้งนั้น มาแล้วรอบสุดท้ายบอกเลยผมรอบสุดท้ายต้องได้แน่นอน มาแล้วมาอย่างไวด้วยนะครับเขาชนะ9ล้มเหลว0เลยเหรอโอ้เราล้มเหลว2เท่านั้นตอนนี้เขาเป็นตัวก๊กอะไรเท่านั้นจิ้นเพราะนั้นผมเปลี่ยนเป็นจิ้น มาแล้วครับมาเปลี่ยนเป็นจิ้นแล้วก็อยู่ตรงนี้รับรองโดนเต็มเต็ม โดนเต็มเต็ม ลี่จูมีลิโป้ของเราด้วยลิโป้โอ้โหใหญ่จังมาแล้วครับ ปึ้งมาโอ้โดนขับไล่ไปก่อนเลยไทสูจู้เราซวยแล้วแต่ว่ามาเราจะอยู่ไหวไหมต้องมาดูนะแล้วก็มาแล้วครับ เตียวเลี้ยวเอ้าทำไมตัวนู้นมาแล้วตัวเลี้ยวไม่ยอมตีแล้วไทสูจู้มาแล้วครับ ไม่ใช่ไทสูจู้บุญเอ๋งมาโอ้โหตีแล้วก็ เราอาจจะแพ้ว่ะแต่แพ้ก็ไม่เป็นไรนะก็ มาโอ้โหเขาก็โหดทั้งนั้นบอกเลยโหดทั้งนั้น มาโอ้โหตอนนี้เราเสียเปรียบเพราะว่าเราไม่มีไทสูจู้นะไทสูจู้รีบมาเร็วๆตอนนี้บุญเอ๋งตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่แต่ถ้ามียิ่งมีไทสูจู้บอกเลยว่ายิ่งโคตรโหดแต่ว่าเตียวเลี้ยวมายังอยู่แล้วครับแล้วก็ มาไทสูจู้ ตีอย่างเยอะเลย ตีอย่างบ่อยแล้วก็ลิโป้มาแล้วปึ้ง มายังอยู่โอ้โหมันมีซุนเซ็กด้วยนี่ว่าซุนเซ็กด้วยแต่ว่าซุนเซ็กตายไปแล้วเอาแล้วทีนี้เราเริ่มได้เปรียบแล้วครับรอไทสูจู้มานะตอนนี้บนเอ๋งเราก็ตียับยับบอกเลย มาเอ้าหายไป2ตัวแล้วทีนี้เรามีโอกาสแล้วครับน่าจะได้ชนะ10ครั้งรวดแล้วนะครับแล้วก็หายไปแล้วทีละตัวเหลือหลิวหลิงกับลกห้องนี้เองเอาแล้วครับง่ายได้แล้วครับมาเอ้าทำไมโอ้โห เราโดนเด้งหายไปแล้วหนึ่ง ตัวสำคัญด้วยบุญเอ๋งทีนี้เราซวยแล้วครับน่ากลัวมากๆเพราะบุญเอ๋งของเราเก่งมากๆแต่ว่า มาปรากฏว่าดูไทสูจู้เราต่อมาตีมาแล้วปุ๊บไทสูจู้ต่อครับเนี่ยครับความโกงของก๊กจิ้นแล้วก็ไทสูจู้ โอ้โหซัดหายไปเลยบอกเลยว่าอย่างชอบเลยครับน้องๆชนะไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับก็ตีครบชนะ10แพ้2ไปแล้วนะก็คือเนี่ยครับได้รับของเต็มๆเลยนะแล้วก็เพื่อนๆเล่นตามได้เลยนะว่าเนี่ยผมเล่น ตัวประมาณนี้บอกเลยว่าอย่างที่ผมบอกครับก๊กจิ้นนี่โกงมากๆ ใช้ก๊กจิ้นน่ะโกงมากๆก็เนี่ยครับเพื่อนๆเล่นตามไปเลยนะครับก็ มีประมาณนี้เดี๋ยวมาดูกันต่อพอได้รับของเนี่ยเห็นไหมรางวัลรายวันก็ครบแล้วเดี๋ยวก็เนี่ยรับรางวัลของได้อีกนะเพื่อนๆก็ลองมาดูนะแล้วก็มันแลกของได้ตรงนี้นะเหรียญตรงนี้นะเอาเหรียญมาแลกได้ตอนนี้เหรียญมี480ก็ดูว่ามีอะไรของผมเนี่ยผมต้องการดาบทองอยู่แล้วผมซื้อดาบทองมาแน่นอนนะแต่เพื่อนๆของอย่างอื่นที่เพื่อนอยากซื้อเพื่อนๆก็ ซื้อกันได้นะหินดิบอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมซื้อดาบทองมาแน่นอนโอเคดีจริงๆเลยลบ 60% ดีมาก วันนี้ก็น่าจะพูดคุยเพียงเท่านี้นะครับไว้เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวผมจะมาลองตัว ซุน เตียวเซียนเอ้ยอะไรวะเตียวเลี้ยวโอเคเจอมาลองเตียวเลี้ยวให้ดูนะครับแต่ว่านี้มาลองกดไอ้นั่นดูก่อนละกันเนี่ยครับดอนดูใต้ล่านะสำหรับวันนี้แมวเกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันสวัสดีครับโยโย่